เจริญพรทุกท่านที่กำลังรับฟังและติดตามอยู่ณขณะนี้ สังเกตไหมว่าในชีวิตของเราทุกคน ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ต่างก็ต้องพบเจอกับผู้คนมากมาย หลากหลายรูปแบบ บางคนนำพาความสุขความสบายใจมาให้ แต่บางคนก็นำพาความรู้สึกที่อึดอัด ความสับสน และความไม่สบายใจมาให้เราด้วยเช่นกัน ทุกท่านคงเคยได้ยินคำว่า คนเป็นพิษ หรือ toxic people หรืออาจจะเคยรู้สึกด้วยตัวเองว่า การอยู่ใกล้ชิดกับคนบางคนนั้นทำให้พลังงานในชีวิตของเราเหือดแห้งลง ทำให้ใจเราหม่นหมองลงอย่างไม่น่าเชื่อ รู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปสู่ความขุ่นมัวอยู่เรื่อยไป ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใด มนุษย์ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในการอยู่ร่วมกันกับผู้ที่มีทัศนคติ การกระทำหรือแม้แต่วาจาที่ทำร้ายความรู้สึกของเราอยู่เสมอ ความจริงข้อหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือ เราไม่สามารถเลือกที่จะไม่พบเจอใครได้เลยในโลกใบนี้ แต่สิ่งที่เราเลือกได้เสมอคือ วิธีที่เราจะตอบสนองต่อผู้คนเหล่านั้น และวิธีที่เราจะรักษาความสงบสุขภายในใจของเราเอาไว้ เมื่อต้องอยู่กับคนเป็นพิษ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือคนใกล้ชิด ปฏิกิริยาแรก ๆ ที่เกิดขึ้นในใจเรามักจะเป็นความโกรธ ความหงุดหงิด ความน้อยใจ หรือแม้แต่ความสิ้นหวัง คำถามที่เกิดขึ้นในใจบ่อยๆ ก็คือ ทำไมต้องเป็นเราที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ หรือจะทำอย่างไรให้หลุดพ้นจากสภาวะนี้ไปได้เสียที หลายท่านอาจจะเคยลองใช้วิธีต่างๆ ในการรับมือ ทั้งการพยายามเปลี่ยนแปลงเขาเหล่านั้น การหลีกหนีอย่างสิ้นเชิง หรือแม้กระทั่งการทนฝืนอยู่ต่อไป แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็อาจจะรู้สึกว่า ปัญหาไม่ได้คลี่คลายลงอย่างแท้จริง บางครั้งการที่เราพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่นนั้น ก็เหมือนกับการพยายามโบกมือไล่พายุ ซึ่งนอกจากจะเหนื่อยเปล่าแล้ว ยังอาจจะทำให้ตัวเราเองเปียกปอนไปกับสายฝนของความขัดแย้งด้วย วันนี้จึงอยากจะมาพูดคุย แบ่งปันแนวทางที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริงในการรับมือกับสถานการณ์ที่ต้องอยู่ร่วมกับผู้คนที่เราเรียกว่าเป็นพิษ โดยการใช้หลักธรรมเป็นฐานในการมองและจัดการกับปัญหา ไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดสินใครว่าดีหรือไม่ดี แต่ต้องการให้ทุกท่านได้เรียนรู้วิธีการ ปกป้องใจตนเอง และสร้างพื้นที่ทางจิตใจที่เป็นอิสระ แม้จะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายก็ตาม ตลอดการพูดคุยต่อจากนี้ จะพาทุกท่านไปสำรวจว่า หลักธรรมคำสอนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนั้น จะเข้ามาช่วยให้เราเข้าใจในธรรมชาติของคนเป็นพิษได้อย่างไร วิธีการใดที่จะช่วยให้เราสามารถอยู่ร่วมกับคนเหล่านั้นได้โดยที่ใจไม่เป็นทุกข์ และที่สำคัญที่สุดคือ จะทำอย่างไรให้ความท้าทายนี้กลายมาเป็นเครื่องมือที่เราใช้ฝึกฝนจิตใจของเราให้เข้มแข็ง ให้สงบ และให้เบิกบานได้
ในชีวิตประจำวันของเรา ทุกท่านคงปฏิเสธไม่ได้ว่า อารมณ์ความรู้สึกคือสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอารมณ์ที่รุนแรงอย่าง ความโกรธ หรือโทสะ และความเกลียดชังนั้น มักเป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญจิตใจของเราให้เร่าร้อน เป็นอุปสรรคสำคัญที่บั่นทอนความสุขและความสงบภายใน หัวใจหลักของคำสอนในพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับการจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ มีรากฐานอยู่ที่คำสำคัญสามประการคือ สติ ปัญญา และอุเบกขา ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถไม่โกรธ ไม่เกลียด นิ่งเฉยดูอารมณ์ ได้อย่างแท้จริง หนึ่ง สติ ผู้เฝ้าดูที่ตื่นรู้ คำว่าสติแปลว่าความระลึกได้ ความตั้งมั่น คือความรู้ตัวทั่วพร้อม ต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะปัจจุบัน สติไม่ใช่การคิดวิเคราะห์ แต่คือการเห็น สิ่งที่ปรากฏตามความเป็นจริง โดยไม่เข้าไปปรุงแต่ง เมื่ออารมณ์โกรธ หรือความเกลียดชังเกิดขึ้น สิ่งแรกที่เราต้องฝึกฝนคือ การใช้สติระลึกรู้ให้ทันว่า ขณะนี้ ความรู้สึกโกรธกำลังปรากฏ หรือขณะนี้ใจกำลังมีอาการเกลียดชัง ต้องเห็นมันเหมือนเป็นแขกที่ไม่ได้รับเข็นที่มาปรากฏตัวชั่วคราว การเห็นนี้ต้องเป็นไปอย่างเป็นกลาง ไม่ตัดสินว่าความโกรธนั้นดีหรือไม่ดี ไม่พยายามกดข่ม หรือไม่ตามใจให้มันขยายตัว การฝึกสติคือการเปลี่ยนบทบาท จากผู้ถูกอารมณ์ครอบงำ มาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ห่างออกไป เหมือนกับการนั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ และมองดูกระแสน้ำที่ไหลผ่านไป แม่น้ำคืออารมณ์ ส่วนเราคือนักสังเกตการณ์บนฝั่ง เมื่อสติเข้มแข็งขึ้น ความโกรธก็จะกลายเป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเรา
สอง ปัญญา เข้าใจธรรมชาติของอารมณ์ เมื่อมีสติแล้ว สิ่งที่ตามมาคือ ปัญญา ปัญญาในที่นี้คือ ความรู้ความเข้าใจตามความเป็นจริง ยถาภูตญาณทัศนะ ว่าด้วยเรื่องของไตรลักษณ์คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจัง ความไม่เที่ยง ปัญญาจะบอกเราว่า ความโกรธ ความเกลียดนั้นไม่คงที่ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และจะดับไปอย่างแน่นอน ไม่มีอารมณ์ใดคงอยู่ตลอดไป เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยง เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นั้นๆ และปล่อยให้มันผ่านไปตามธรรมชาติ ทุกขัง ความเป็นทุกข์ ปัญญาจะชี้ให้เห็นว่า การยึดติดในความโกรธเกลียดนั้น คือตัวสร้างความทุกข์ให้กับใจของเราเอง ไม่ใช่การกระทำของบุคคลอื่น หากเราไม่โกรธ ใจเราก็ไม่ถูกเผาผลาญ ความโกรธจึงเป็นเชื้อไฟที่อยู่ในใจเราเอง อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ปัญญาทำให้เราเห็นว่า ความโกรธเป็นเพียงสภาวธรรม เป็นสิ่งที่มาอาศัยเกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา การยึดมั่นว่าเราโกรธทำให้ความโกรธมีอำนาจ แต่เมื่อเราเห็นว่า นี่คือสภาวะโกรธที่กำลังปรากฏ เราจะปลดเปลื้องความเป็นเจ้าของออกไปได้ ทำให้เกิดการวางเฉยได้ง่ายขึ้น ปัญญาคือเครื่องมือที่ช่วยตัดความผูกพันกับอารมณ์ ปัญญาทำให้เราเห็นว่า การที่เราโกรธหรือเกลียดใคร แท้จริงแล้วคือการทำโทษใจตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า
สาม อุเบกขา ความนิ่งเฉยอย่างมีพลัง เมื่อสติและปัญญาทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์ จะนำไปสู่หลักธรรมที่เรียกว่าอุเบกขา คือความเป็นผู้มีจิตเป็นกลาง คำว่าอุเบกขาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความเย็นชา ไม่แยแส หรือการไม่สนใจปัญหา แต่หมายถึงการวางใจเป็นกลางอย่างมีสติและปัญญา อุเบกขาคือการที่ใจสามารถยืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างความชอบกับความไม่ชอบ ระหว่างความยินดีกับความยินร้าย เมื่อใจมีอุเบกขาต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้น ความโกรธก็จะไม่สามารถดึงใจเราให้เข้าไปคลุกเคล้าได้ เราจะสามารถนิ่งเฉยดูอารมณ์ได้อย่างแท้จริง การนิ่งเฉยดูอารมณ์ด้วยอุเบกขา คือการไม่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอารมณ์นั้น ไม่เข้าไปเสริมเชื้อไฟให้ความโกรธขยายตัว ไม่เข้าไปสร้างเรื่องราวให้ความเกลียดชังฝังรากลึก อุเบกขาคือพลังของการไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ทำให้วงจรของการก่อกรรมทางวาจาและทางใจ ที่เกิดจากความโกรธถูกตัดขาดลง การฝึกอุเบกขาไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ต่อสถานการณ์ แต่เป็นการยอมรับความเป็นจริงว่า สภาวะธรรมต่างๆ มีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น และเรามีหน้าที่เพียงเฝ้าดูและรักษาจิตให้ใสสะอาด เป็นกลาง ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสของอารมณ์ที่มากระทบ ดังนั้น การที่จะไม่โกรธ ไม่เกลียด นิ่งเฉยดูอารมณ์ได้นั้น ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นที่สติ เพื่อระลึกรู้ตามจริง ใช้ปัญญาเพื่อเข้าใจธรรมชาติของมัน และจบลงที่อุเบกขา เพื่อวางใจให้เป็นกลาง ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามกฎของธรรมชาติ ซึ่งเป็นกระบวนการที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนให้เกิดมีขึ้นในใจของเราได้ทุกขณะ เพื่อให้หลักธรรมเรื่องสติ ปัญญา และอุเบกขาที่กล่าวถึงในส่วนที่แล้ว มีความชัดเจนและเข้าถึงง่ายยิ่งขึ้น จะขอยกตัวอย่างเรื่องราวที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เห็นภาพว่า การที่เราจะไม่โกรธ ไม่เกลียด นิ่งเฉยดูอารมณ์นั้น สามารถนำมาปฏิบัติได้อย่างไร เรื่องที่หนึ่ง การเผชิญหน้าในที่ทำงาน บทเรียนจากกระจก ลองนึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในที่ทำงาน สมมุติว่ามีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีนิสัย ชอบพูดจาเสียดสี หรือชอบตำหนิการทำงานของผู้อื่นอย่างรุนแรง ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดเหล่านั้น หัวใจก็เต้นแรง ความร้อนก็แล่นขึ้นมาที่ใบหน้า ความรู้สึกอยากโต้ตอบ อยากเถียงกลับ หรือความรู้สึกเกลียดชังในตัวคนนั้น ก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในสถานการณ์เช่นนี้ คนส่วนใหญ่จะเลือกทำอยู่สองทางหลักๆ คือ หนึ่ง โต้ตอบกลับไปทันที ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง และความสัมพันธ์ยิ่งแย่ลง หรือ สอง เก็บความโกรธนั้นไว้ในใจ แล้วปล่อยให้มันกัดกินจิตใจ จนเกิดความขุ่นมัว แต่สำหรับผู้ที่ฝึกฝนหลักธรรม การรับมือจะแตกต่างออกไป เมื่อได้ยินคำพูดที่ทำให้เกิดความไม่พอใจขึ้นมา สติจะทำงานเป็นอันดับแรกทันที สติจะบอกว่า อ๋อ เสียงนี้กำลังเข้ามาสู่หู และใจกำลังสร้างความรู้สึกโกรธขึ้นมาแล้วนะ นี่คือช่วงเวลาสำคัญของการนิ่งเฉยดูอารมณ์ การนิ่งเฉยไม่ได้หมายถึงการยืนนิ่งเป็นท่อนไม้ แต่หมายถึงการนิ่งเฉยต่อปฏิกิริยาของใจ เรายังคงรับรู้คำพูดนั้น แต่ไม่ปล่อยให้คำพูดนั้นเข้ามาครอบงำจิตใจ ปัญญาจะเข้ามาช่วยในขั้นตอนนี้ ปัญญาจะบอกว่าคำพูดที่ออกมาจากปากของเขา เป็นผลมาจากความคิด อารมณ์ และความทุกข์ที่อยู่ในใจของเขาเอง คำพูดนั้นเป็นเพียงเสียง เป็นเพียงลมที่พัดผ่าน ไม่ได้มีอำนาจทำร้ายเราได้เลย เว้นแต่เราจะหยิบเอาคำพูดนั้นมาใส่ใจ มาสร้างเรื่องราวต่อยอดความโกรธ ถ้าเรามองเพื่อนร่วมงานคนนั้นด้วยปัญญา เราอาจจะเห็นว่า ภายใต้คำพูดรุนแรงนั้น เขาอาจจะกำลังมีความเครียด ความกดดัน หรือความรู้สึกไม่มั่นคงบางอย่าง การกระทำของเขาเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจของเขาออกมา การที่เราโกรธเขาก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราโกรธเงาในกระจก เพราะความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่การแปลความหมายและปฏิกิริยาของเราเอง เมื่อปัญญาเห็นเช่นนี้ อุเบกขาก็เกิดขึ้น คือการวางใจให้เป็นกลาง ไม่เข้าไปร่วมวงโกรธ ไม่เข้าไปร่วมวงเกลียด สามารถตอบโต้ด้วยความสุภาพตามเหตุผลเท่าที่จำเป็น หรือเลือกที่จะถอยออกมาเงียบๆ โดยที่ใจยังคงความสงบ และเป็นอิสระจากความขุ่นเคืองนั้น
เรื่องที่สองบทเรียนจากความคาดหวังในครอบครัว การปล่อยวางที่แท้จริง บ่อยครั้งที่ความโกรธและความเกลียดชังเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดที่สุด เช่น สมาชิกในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต บุตรหลาน หรือบิดามารดา เนื่องจากมีความคาดหวังสูง เมื่อคนเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ความผิดหวังจะแปรเปลี่ยนเป็นความไม่พอใจ และลุกลามเป็นความโกรธเกลียด สมมติว่ามีลูกชายหรือลูกสาวที่ทำในสิ่งที่ขัดใจซ้ำๆ จนทำให้เกิดความรู้สึกเหนื่อยหน่าย และเกลียดชังพฤติกรรมนั้นอย่างรุนแรง ความรู้สึกนี้อาจทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นพิษได้ หลักธรรมสอนให้เรามองความสัมพันธ์ด้วยสายตาแห่งความเป็นจริง คือการยอมรับว่าทุกคนเป็นไปตามกรรมของตน การที่เราจะพยายามเปลี่ยนแปลงใครสักคนให้เป็นไปตามความต้องการของเรานั้น เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และเป็นที่มาของความทุกข์ เมื่อใดที่ความโกรธในพฤติกรรมของบุตรหลานเกิดขึ้น ให้ใช้สติรู้ว่า นี่คือความโกรธที่เกิดจากความไม่สมหวังในความคาดหวัง จากนั้นใช้ปัญญามองเข้าไปที่ต้นเหตุของความโกรธนั้น ปัญญาจะทำให้เห็นว่า เราไม่สามารถควบคุมชีวิตของเขาได้ เราทำได้เพียงให้คำแนะนำ ให้ความรัก และการสนับสนุน แต่การตัดสินใจสุดท้ายเป็นของเขา การปล่อยวางด้วยอุเบกขาในบริบทของครอบครัวไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่เป็นการวางเฉยต่อผลลัพธ์ เรายังคงทำหน้าที่ของเราด้วยความเมตตา แต่เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่หวัง ก็ยอมรับด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่เอาความรู้สึกของเราไปผูกติดกับพฤติกรรมของเขา การนิ่งเฉยดูอารมณ์ในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด จึงเป็นการสร้างระยะห่างทางอารมณ์ที่เหมาะสม ทำให้สามารถมองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจน และมีสติมากขึ้น เมื่อใจไม่ถูกไฟแห่งความโกรธเผาไหม้ การให้คำปรึกษา การดูแล หรือการแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็จะออกมาจากฐานของความเมตตา และเหตุผล ไม่ใช่จากอารมณ์ที่ขุ่นมัว การกระทำที่มาจากอุเบกขานี้ จึงมีพลังในการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกว่าเสมอ นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า การที่เราจะเลือกไม่โกรธไม่เกลียดนั้น ไม่ใช่เรื่องของการเสแสร้ง หรือการกดเก็บอารมณ์ แต่เป็นกระบวนการทางจิตใจที่ต้องอาศัยการฝึกฝน สติ ปัญญา และอุเบกขา ให้ทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ใจของเราสามารถยืนหยัดอยู่เหนือกระแสของอารมณ์ร้ายๆได้อย่างสง่างาม
จากการที่เราได้ทำความเข้าใจในหลักธรรมของสติ ปัญญา และอุเบกขามาแล้ว รวมถึงได้เห็นตัวอย่างการนำไปใช้ในชีวิตจริงแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจเหล่านี้ให้กลายเป็นพลังแห่งการดำเนินชีวิตที่มั่นคงและสงบเย็น เราจะแปลหลักการไม่โกรธ ไม่เกลียด นิ่งเฉยดูอารมณ์ ให้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพในการปกป้องจิตใจได้อย่างไร หนึ่ง การเปลี่ยนการตอบโต้เป็นการสังเกต พลังแรกที่เราสร้างขึ้นคือพลังแห่งการหยุดคิด โดยปกติแล้วเมื่อถูกกระทบด้วยคำพูดหรือการกระทำที่ไม่พึงพอใจ ปฏิกิริยาของใจจะเกิดขึ้นอัตโนมัติอย่างรวดเร็ว ซึ่งมักเป็นการตอบโต้ด้วยความโกรธ ความไม่พอใจ หรือความเกลียดชัง การแปลหลักธรรมมาเป็นพลังคือการฝึกฝนให้เกิดช่องว่างระหว่างสิ่งกระทบกับปฏิกิริยา นั่นคือการใช้สติ เข้ามาแทรกกลางทันทีที่ความโกรธเริ่มก่อตัว ต้องฝึกให้ใจระลึกรู้และพูดกับตัวเองอย่างนุ่มนวลว่า นี่คืออารมณ์โกรธที่กำลังเกิดขึ้น จากนั้นให้เปลี่ยนจากการตอบโต้สิ่งที่มากระทบภายนอก มาเป็นการสังเกตสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายในใจ เมื่อเราสังเกต เราจะเห็นว่าความโกรธนั้นมีลักษณะอย่างไร มันมีความร้อน ความตึงเครียด หรือความขุ่นมัวเกิดขึ้นตรงไหนในร่างกาย การสังเกตนี้เป็นการดึงพลังงานออกจากความโกรธ ทำให้มันอ่อนกำลังลง เมื่อเราเพียงแต่มองดูอย่างนิ่งเฉย ไม่เข้าไปร่วมด้วยช่วยกันขยายความ ความโกรธก็จะเหมือนฟองอากาศที่แตกสลายไปเอง พลังนี้ทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ และได้ช่วงเวลาอันล้ำค่าในการตัดสินใจเลือกการกระทำที่มาจากสติและปัญญา ไม่ใช่การระเบิดอารมณ์ที่นำมาซึ่งความเสียใจภายหลัง สอง การเปลี่ยนเหยื่อเป็นผู้รับผิดชอบ บ่อยครั้งที่เราเผลอคิดว่า เราเป็นเหยื่อของคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น ทำให้รู้สึกว่าความสุขของเราขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของคนรอบข้าง ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน พลังที่สองที่ได้จากหลักธรรมคือ พลังแห่งความรับผิดชอบ เมื่อเราใช้ปัญญาพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เราจะเห็นความจริงว่า ความโกรธ ความเกลียด และความทุกข์ที่เกิดจากมันนั้น เกิดขึ้นในใจของเราเอง ไม่ได้เกิดขึ้นในใจของคนอื่น สิ่งที่คนอื่นทำเป็นเพียงเหตุปัจจัยภายนอก แต่ผู้ที่อนุญาตให้ความทุกข์นั้นเข้ามากัดกินคือตัวเราเอง การแปลหลักเป็นพลังในข้อนี้คือ การประกาศอิสรภาพทางใจ โดยการยอมรับว่า มีแต่เราเท่านั้นที่รับผิดชอบต่อสภาพจิตใจของเรา เมื่อใดที่เราสามารถพูดกับตัวเองได้อย่างหนักแน่นว่า ความสุขหรือความทุกข์ของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของใคร แต่ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของใจเราเอง ณ จุดนั้นเองที่ความโกรธและเกลียด จะไม่สามารถควบคุมเราได้อีกต่อไป เมื่อเราหยุดตำหนิคนอื่นว่าเป็นสาเหตุของความทุกข์ และหันมารับผิดชอบต่ออารมณ์ตนเอง เราก็จะสามารถใช้พลังนี้ในการสร้างกำแพงแก้วแห่งจิตใจที่เข้มแข็ง ทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้คนได้ โดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าถูกทำร้ายอีกต่อไป
สาม การเปลี่ยนความเกลียดชังเป็นอุเบกขาและเมตตา พลังที่สามคือ พลังแห่งความเมตตาและอุเบกขา การที่เราจะไม่เกลียดใครได้อย่างแท้จริงนั้น ไม่ได้หมายถึงการฝืนรัก แต่หมายถึงการเข้าใจและวางเฉยต่อเขาในระดับจิตใจ เมื่อเราใช้อุเบกขา มองคนเป็นพิษ หรือผู้ที่ทำให้เราไม่สบายใจ ด้วยสายตาที่เป็นกลาง เราจะเห็นว่าการกระทำที่เขาแสดงออกมานั้น เป็นผลมาจากความทุกข์และความเข้าใจผิดที่อยู่ในใจของเขาเอง เขากำลังทุกข์อยู่ จึงไม่สามารถส่งมอบสิ่งดีๆให้กับใครได้เลย ความเกลียดชังจึงไม่มีที่ว่างในใจของเรา เพราะถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจ การเปลี่ยนเป็นพลังในขั้นนี้คือ การขยายเมตตาออกไปให้ครอบคลุม ไม่ใช่เมตตาแบบที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือ หรือแก้ไขปัญหาให้เขา แต่อาจเป็นเมตตาในรูปแบบของการอธิษฐานจิตอย่างเงียบๆ ให้เขาได้พ้นจากความทุกข์ที่กำลังเผาผลาญใจเขาอยู่ เมื่อใจเรามีอุเบกขา และแผ่เมตตาออกไป ความเกลียดชังก็จะหายไปโดยอัตโนมัติ การนิ่งเฉยของเราจะกลายเป็นการนิ่งเฉยที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานบวก และพลังของการให้อภัย ซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการปลดปล่อยใจตนเองให้เป็นอิสระ
การแปลหลักธรรมมาเป็นพลังเหล่านี้ คือการฝึกฝนที่จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความท้าทายได้อย่างสงบเย็น ไม่ว่าพายุแห่งอารมณ์จากภายนอก จะพัดมาแรงเพียงใด ตราบใดที่เรายังคงฝึกฝนสติ ให้ระลึกรู้ ปัญญา ให้เข้าใจ และอุเบกขาให้วางเฉย เราก็จะสามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง โดยที่ใจไม่หวั่นไหว
เจริญพรทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยอันทรงคุณค่าในวันนี้ ตลอดการสนทนาที่ผ่านมา เราได้สำรวจเส้นทางแห่งการปล่อยวาง และการปกป้องจิตใจ ภายใต้หัวข้อ ไม่โกรธ ไม่เกลียด นิ่งเฉยดูอารมณ์ เราเริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริงว่า อารมณ์โกรธและความเกลียดชังนั้น เป็นเหมือนไฟที่เกิดขึ้นในใจเราเอง ไม่ใช่ไฟที่มาจากภายนอก จากนั้นเราได้เข้าสู่หลักธรรมที่เป็นแก่นแท้ในการดับไฟนี้ นั่นคือ สติ ปัญญา และอุเบกขา สติ สอนให้เราเป็นผู้เฝ้าดูที่ตื่นรู้ ระลึกรู้ถึงอารมณ์ที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ปัญญานำพาเราให้เข้าใจถึงธรรมชาติของอารมณ์ว่า มันเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนของเรา และอุเบกขา คือจุดสูงสุดของการวางใจให้เป็นกลางอย่างมีพลัง ไม่เข้าไปร่วมด้วยช่วยกันขยายความทุกข์ที่เกิดจากอารมณ์เหล่านั้น เราได้เห็นตัวอย่างว่าการฝึกฝนนี้สามารถนำมาใช้ได้อย่างไรในสถานการณ์จริง ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับคำพูดที่เสียดสีในที่ทำงาน หรือความขัดแย้งที่เกิดจากความคาดหวังในครอบครัว การที่เราเลือกที่จะนิ่งเฉยดูอารมณ์อย่างมีสติ ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการสร้างระยะห่างทางจิตใจ ที่ทำให้เราสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ ได้อย่างชาญฉลาดและเมตตา
และท้ายที่สุด เราได้แปลหลักการเหล่านี้ให้กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สามประการ คือพลังในการเปลี่ยนการตอบโต้ เป็นการสังเกต พลังในการเปลี่ยนจากเหยื่อ เป็นผู้รับผิดชอบต่อความสุขและความทุกข์ของตนเอง และพลังในการเปลี่ยนจากความเกลียดชัง เป็นอุเบกขาและเมตตา ซึ่งเป็นการปลดปล่อยใจตนเองอย่างแท้จริง การไม่โกรธ ไม่เกลียด จึงไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้ แต่เป็นทักษะทางจิตวิญญาณ ที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนได้ทุกวัน ทุกขณะที่อารมณ์กำลังเกิดขึ้น การปฏิบัติธรรมไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การนั่งสมาธิอย่างเดียว แต่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อที่เราถูกกระทบ และเลือกที่จะตอบสนองด้วยสติและปัญญา ขอให้ทุกท่านตระหนักไว้เสมอว่า จิตใจของทุกท่านคือสมบัติอันล้ำค่า และทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกให้จิตใจนี้มีความสงบ มีความเบิกบาน และมีอิสระจากความขุ่นมัวที่เกิดจากอารมณ์ด้านลบ การฝึกฝนนี้อาจต้องใช้เวลา อาจมีล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่ขอเพียงไม่ท้อถอย ขอเพียงกลับมาที่การระลึกรู้ หรือสติในทุกขณะที่ทำได้ ความสงบก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจอย่างมั่นคง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้นำหลักธรรมเหล่านี้ไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ขอให้ใช้ความท้าทายที่เข้ามาในชีวิต เป็นเสมือนเครื่องมือลับคมปัญญา เป็นโอกาสในการฝึกฝนอุเบกขา ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบภายในจิตใจของตนเอง ก่อนที่จะจบการสนทนาในวันนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านที่เห็นว่าเนื้อหาธรรมะในครั้งนี้เป็นประโยชน์ สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และช่วยจุดประกายความหวัง ความสงบภายในได้ กดไลค์เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ผู้จัดทำ และหากไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป ขอเชิญทุกท่านกดติดตามช่องทางนี้ไว้ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับฟัง และเรียนรู้ธรรมะดีๆ ที่จะช่วยนำทางชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้า อย่างมีสติและปัญญา และที่สำคัญที่สุด ขอเชิญทุกท่าน คอมเมนต์ พูดคุย แบ่งปันประสบการณ์ หรือสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการนำหลักธรรมเหล่านี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ความคิดเห็นและการแบ่งปันของทุกท่าน จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการเรียนรู้ร่วมกันของชุมชนธรรมะออนไลน์แห่งนี้ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม มีสติ มีปัญญา และมีความสงบเย็นในทุกก้าวของการดำเนินชีวิตด้วยเทอญ สาธุ